สวัสดีครับ แป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของเยอร์เก้น คล็อปป์กันสักหน่อยนะครับ คือเราอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอลที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย แต่ว่าเรื่องราวของเขาก่อนที่จะได้มาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ รวมถึงการเป็นโค้ชครั้งแรกในชีวิตด้วย มันมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆเลย และผมก็ได้รวบรวมเรื่องราวของเยอร์เก้น คล็อปป์มาเล่ากันให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไงเข้ามาแล้วนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ คือผมจะขอเริ่มต้นที่คุณพ่อของเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ คุณพ่อนอร์เบิร์ต คล็อปป์ จริงๆแล้วนะครับ เขามีความสามารถในเรื่องของฟุตบอลที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ เขาเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ เพียงแต่ว่าคุณพ่อของนอร์เบิร์ตหรือคุณปู่ของเยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ย เขาได้สั่งห้ามใช้กีฬาฟุตบอลมาทำเป็นอาชีพ เพราะเขารู้สึกว่าอายุการทำงานน่ะมันสั้นมากๆ และอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่มั่นคงด้วย เขาจึงบังคับให้ลูกของเขานะครับ นอร์เบิร์ต คล็อปป์ ไปทำอาชีพอื่นแทนดังนั้นนะครับ เมื่อนอร์เบิร์ต คล็อปป์เนี่ยเขาไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้นะ ผลกระทบมันเลยตกไปอยู่ที่ลูกของเขาแทนนะครับ ในตอนนั้นนะ เยอร์เก้น คล็อปป์ยังไม่ได้เกิดมานะครับ และก็นอร์เบิร์ตเขามีลูกสาวสองคน ซึ่งก็คืออิโซเดอร์ไลค์ และก็สเตฟานี คล็อปป์ ซึ่งทางนอร์เบิร์ตนะครับเขาเห็นว่าสเตฟานีอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องของกีฬาเลย รวมถึงความสามารถทางด้านกีฬาก็ไม่ได้ดีนะครับ ซึ่งมันก็ผิดกับทางอิโซเดอร์นะครับที่ดูมีแววมากกว่านอร์เบิร์ตเขาก็เลยพยายามจะฝึกให้อิโซเดอร์เนี่ยได้เติบโตมาเป็นนักฟุตบอล โดยอิโซเดอร์นะครับเขาได้มาเปิดอัลบั้มรูปตอนที่เขายังเป็นเด็กขึ้นมาให้ดูนะ มันมีลายมือของคุณพ่อนอร์เบิร์ตได้เขียนเอาไว้ว่า ฉันคาดหวังว่าเธอควรจะเป็นลูกชายมากกว่าลูกสาว อิโซเดอร์นะครับเธอถูกจับมาเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหม่งบอลการวิ่งรอบสนาม การ weight training เพื่อให้ร่างกายมีความแข็งแกร่งนะครับ จนมาถึงในช่วงซัมเมอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นอร์เบิร์ตกับอลิซาเบธเนี่ยเขาได้บอกกับลูกของเขาทั้งสองคนนะครับว่าพ่อกับแม่จะไม่อยู่บ้านประมาณหนึ่งเดือนนะ แต่พ่อกับแม่สัญญาว่าเมื่อพ่อกับแม่กลับมาแล้วจะพาสิ่งที่วิเศษที่สุดกลับมาบ้านด้วย จนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ทั้งคู่ก็กลับมาถึงบ้านนะ และของขวัญที่วิเศษที่ทั้งคู่ได้บอกไว้นะครับ มันคือเด็กทารกคนหนึ่ง ใช่แล้วครับ เด็กคนนั้นคือเยอร์เก้น คล็อปป์ ความสนใจในตัวอิโซเดอร์จากคุณพ่อนอร์เบิร์ตนะครับ มันถูกลดระดับลงในทันทีที่เยอร์เก้น คล็อปป์เกิดมา เพราะว่าความฝันของคุณพ่อที่จะปั้นลูกของเขาให้เติบโตมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ มันได้ถูกส่งต่อมาที่เยอร์เก้น คล็อปป์เรียบร้อยแล้ว และอีโซเดอร์ก็ได้บอกไว้นะครับ บอกว่าขอบคุณพระเจ้ามากๆ ที่ส่งน้องชายเขามาเกิด เพราะนี่มันเป็นครั้งแรกเลย ที่คุณพ่อไม่ต้องมาบังคับให้ฉันออกไปหม่งลูกฟุตบอลบ้าๆนั่นอีกแล้ว และนี่มันก็จะเป็นครั้งแรกด้วย ที่ฉันจะได้มีโอกาสไปเรียนบัลเล่ต์ตามที่ฉันต้องการ จนเวลามันผ่านมาถึงตอนที่เยอร์เก้น คล็อปป์อายุได้สิบห้าปีนะครับ มันได้มีข่าวลือจากคนในหมู่บ้านนะ ว่าที่เนี่ยมีเด็กคนหนึ่งที่เล่นฟุตบอลได้เก่งมากๆ เด็กคนนั้นมีชื่อว่าเยอร์เก้น เพียงแต่ว่า มันไม่ใช่เยอร์เก้น คล็อปป์ครับ แต่เป็นเยอร์เก้นเฮาฟอร์มของเยอร์เก้นเฮานะครับ มันไปเข้าตาทีมเยาวชน เท ยู เอส แอร์เกนซิงเกนที่อยู่ในเมืองข้างๆที่ห่างออกไปประมาณ หกสิบ กิโลเมตร การเดินทางไปซ้อมกับเอเกนซิงเกนมันก็ยากลำบากนะครับ ซึ่งทางพ่อแม่ของเยอร์เก้นเฮาเนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะไปรับส่ง มันก็เลยทำให้โค้ชของเอเกนซิงเกนนะครับวอลเตอร์เบลเขาได้หาทางออกโดยการเสนอให้เยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยมาร่วมซ้อมกับทีมด้วย ซึ่งทางวอลเตอร์เบลนะครับเขารู้อยู่แล้วว่าคุณพ่อนอร์เบิร์ต คล็อปป์เขาเต็มใจที่จะรับส่งแน่นอน และมันก็จะทำให้เยอร์เก้นเฮาเนี่ยสามารถติดรถมาซ้อมได้ด้วย เยอร์เก้น คล็อปป์เขาได้พูดถึงเพื่อนของเขาเอาไว้แบบนี้นะครับ เยอร์เก้นเฮาคือคนที่มีความสามารถที่ดีที่สุดในทีมเยาวชนตอนนั้นเลย แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้นั้นผมจะไม่ได้มีโอกาสที่จะจิบเบียร์พูดคุยเรื่องตอนเด็กๆกับเขาอีกแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าเยอร์เก้นเฮานะครับเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วนะ แต่ว่าช่วงที่เยอร์เก้นเฮายังมีชีวิตอยู่นะครับ เขาเคยบอกเอาไว้ว่าเยอร์เก้น คล็อปป์อ่ะเขามักจะบอกว่าตัวเองไม่ใช่นักเตะที่ดี หรือมีความสามารถอะไรเลย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเก่งแค่ไหน ถ้าเขามุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เขาจะทำมันจนทำได้นั่นแหละ ความสามารถที่แท้จริงของเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของทักษะ ความสามารถการยิงประตูนะ แต่มันคือเรื่องทักษะของการพูดและการอ่านเกม มันได้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่สเตปานโนวิชอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยมีโอกาสเป็นโค้ชให้กับเยอร์เก้น คล็อปป์นะ ซึ่งตอนนั้นนะครับคล็อปป์อายุได้ราวๆประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี เขาได้พูดว่าผมรู้สึกมาตลอดว่าเขาจะได้กลายมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาในอนาคต แต่ผมไม่เคยคาดคิดเลยว่าเขาจะกลายมาเป็นโค้ชทีมฟุตบอล เขาคือนักพูดที่เก่งมากๆ เขาพูดทุกอย่างที่ตัวเองคิด ไม่เคยเก็บซ่อนความคิดของตัวเองอะไรไว้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ คือเขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ หลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปป์ต้องตระเวนไปหลากหลายทีมในระดับเยาวชนนะครับ แต่พออายุได้ถึง ยี่สิบสาม ปีนะ ในที่สุดเขาก็ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เมื่อสโมสรไมน์ได้ยื่นสัญญาอาชีพให้กับเขาเป็นฉบับแรกในชีวิต ผมนั้นเรียกตัวเองว่าไอเด็กหน้าโง่ที่ก้าวร้าวอยู่ในสนาม หรือบางครั้งผมก็เรียกตัวเองว่าไอเครื่องจักรนักสู้ที่โหม่งเก่งและเคลื่อนไหวได้เร็วมากๆ แต่ในแง่ของเทคนิคแล้ว ผมรู้ว่าผมยังทำได้ไม่ดี ผมนั้นรู้ว่าขีดจำกัดของผมอยู่ที่ตรงไหน สมองของผมอาจจะเป็นบุนเดสลีกา แต่เท้าของผมคือลันเดสลีกา ซึ่งหมายถึงระดับดิวิชั่นสี่ในลีกเยอรมันนะครับ ดังนั้นการที่ผมได้ลงเล่นในระดับบุนเดสลีกาสอง มันจึงเป็นสิ่งที่รับได้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เพราะเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ผมแทบจะจ่ายเงินให้ตัวเองได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลด้วยซ้ำ ในหลายๆ ครั้งผมรู้ว่าแต่ละจังหวะนั้นควรจะทำยังไง แต่เท้าของผมมันไม่ยอมทำตามที่ผมคิด แน่นอน ใครๆก็อยากที่จะเล่นฟุตบอลให้ดีขึ้น ผมก็เหมือนกัน แต่จะให้ทำยังไงล่ะ ผมทำมันไม่ได้ไง และเยอร์เก้น คล็อปป์ก็เล่นให้กับไมนซ์สโมสรเดียวตลอดอาชีพการเป็นนักเตะนะครับ เขาอยู่กับไมนซ์ทั้งหมด สิบเอ็ด ปีนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า นัด ยิงได้ ห้าสิบสอง ประตู จากตำแหน่งศูนย์หน้า ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาเล่นเป็นแบ็คขวาในภายหลัง และชีวิตใหม่ของเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในปี สอง พันหนึ่ง หลังจากที่ไมนซ์ได้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมนะครับ เอ็กฮาร์ด คลาซุนได้ออกไป และเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ขึ้นมารับตำแหน่งชั่วคราวแทน ถึงแม้ว่าในตอนนั้นนะ เขาจะยังเป็นนักเตะอยู่ด้วยก็ตามนะครับ และในการคุมทีมเกมแรกนะครับ เขาสามารถพาทีมเอาชนะดุยส์บวกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และก็เอาชนะเคมนิตไปได้สามประตูต่อหนึ่ง ในเกมที่สอง มันก็เลยทำให้เยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ ได้รับสัญญาชั่วคราวไปจนจบฤดูกาล เยอร์เก้น คล็อปป์บอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ ผมเก็บของออกจากล็อกเกอร์นักเตะด้วยความลังเลใจมากๆ เพราะว่าจู่ๆเพียงแค่ข้ามคืน ผมก็ได้กลายเป็นหัวหน้าของเพื่อนของตัวเองแล้ว แต่ว่าซานโดชวาร์ตนะครับ หนึ่งในนักเตะของทีมชุดนั้นนะ เขาได้บอกว่าการที่คล็อปโป้ก้าวขึ้นมาคุมทีมเนี่ย มันทำให้พวกเราเนี่ยได้โมเมนตัมกลับคืนมา พลังคำพูดของเขาที่มอบให้กับทีม มันทำให้พวกเรานั้นเชื่อว่าเราจะไม่มีวันแพ้ เรากลายเป็นทีมที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย วิธีการฝึกซ้อมของคล็อปโป้เขาจะดูเราอยู่บริเวณเนินเขา และพอเขาเป่านกหวีด พวกเราจำเป็นที่ต้องหยุดเล่น รอเขาวิ่งลงมาเพื่อบอกว่าเราเปิดพื้นที่ตรงไหนมากเกินไป การฝึกซ้อมของพวกเรานั้นมันเหมือนกับว่าพวกเรานั้นเตรียมพร้อมสำหรับการเล่นนัดชิงชนะเลิศที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์ละหนึ่งนัด พวกเรานั้นวิ่งไม่หยุด มันเหมือนกับว่าเรานั้นไม่มีวันพรุ่งนี้ให้วิ่งอีกแล้ว จากวันแรกที่เยอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาคุมทีมนะครับ ไมนซ์อยู่ในโซนตกชั้นนะ แต่ว่าเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ เขาสามารถพาไมนซ์รอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จนะ โดยที่มีเกมเหลือในมืออีกหนึ่งเกมด้วย จนในที่สุดนะครับ เขาก็ได้รับสัญญาเป็นโค้ชถาวรด้วยระยะเวลาสองปี และในวันเซ็นสัญญานะครับ คล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าผมพร้อมสุดๆแล้ว มันอาจจะฟังดูแปลกไปหน่อย แต่ผมเชื่อว่าผมมีความสามารถในการเป็นโค้ชมากกว่าการเป็นนักเตะ และคราวนี้แหละครับ มันก็เป็นเรื่องของการมองหาทีมงานแล้วนะ เขาต้องการผู้ช่วยสักคนหนึ่งนะครับ และคนที่เขานึกถึงเป็นคนแรกก็คือเซอร์โจบูวัก คนที่เยอร์เก้น คล็อปป์นั้นยกย่องว่านี่คือร่างอวตารของความรู้เรื่องฟุตบอล ซึ่งเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาทั้งคู่มีสัญญาใจกันไว้นะ คือว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งได้เป็นโค้ชก่อนนะครับ อีกคนหนึ่งจะต้องมาเป็นผู้ช่วยโค้ช การทำงานของทั้งคู่นะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งคู่จะไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ตามนะ แต่ภาพที่เราเห็นภาพที่เราจำได้เนี่ย มันก็คือทั้งคู่จะตามไปด้วยกันทุกที่ ทั้งไมนซ์ ดอร์ทมุนด์ ลิเวอร์พูล แต่ว่าความจริงแล้วนะครับ ทั้งคู่ไม่ได้สนิทกันถึงขนาดนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ มันก็เป็นไปตามความเป็นมืออาชีพ และให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ในหลายๆครั้งนะครับ ทั้งคู่ทะเลาะกันจนแบบข้าวของแทบพังเลยอ่ะ คือมันก็เป็นเรื่องของเกมฟุตบอลเนี่ยแหละครับ ที่ความคิดและแผนการเล่นอ่ะมันไม่ตรงกัน และพอโมโหขึ้นมานะครับ บูวักก็จะใส่อารมณ์หนักมากๆเลย ตะโกนด่าคำหยาบคาย ไอ้เหี้ยเอ้ย พ่อมึงสิ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะเดินออกจากห้องปิดประตูดังปังแบบประตูแทบพัง แต่ว่าอีกสิบนาทีต่อมานะครับ ทั้งคู่ก็กลับมาคุยกันใหม่นะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โดยที่เยอร์เก้น คล็อปป์นั้นก็พูดอยู่เสมอนะว่าเซอร์โจบูวักเนี่ยคือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในอาชีพการเป็นโค้ชของเขา การเป็นโค้ชเต็มตัวเพียงปีแรกของเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ เขาได้พาไมนซ์ไปอยู่ในจุดที่ดีมากๆสำหรับการเลื่อนชั้นขึ้นมาบุนเดสลีกา พวกเขาต้องการอีกเพียงแค่ สาม คะแนนจาก สาม นัดสุดท้าย แต่ว่าใน สอง เกมแรกนะครับ ไมนซ์ทำได้แค่เสมอกับดุยส์บวก แล้วก็กรอยเทอร์เฟิร์สไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้ง สอง เกม และในเกมสุดท้ายนะ ไมนซ์บุกไปแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลิน สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ สี่ พลาดการเลื่อนชั้นไปอย่างน่าเสียดายเลย และในฤดูกาลที่สองนะครับ เยอร์เก้น คล็อปป์กับลูกทีมเนี่ยก็รวมพลังกันใหม่นะครับ ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล ไมนซ์กับไอทราแฟรงก์เฟิร์ตจะต้องมาแข่งกันนะครับเพื่อแย่งโควต้าสุดท้าย โดยที่ไมนซ์นั้นนะครับสามารถบุกไปเอาชนะเบลชวายได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง และสถานการณ์ในตอนนั้นไมนซ์กำลังจะได้เลื่อนชั้นนะครับ แต่ว่าเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตน่ะยังไม่จบ ซึ่งในตอนนั้นนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเขานำลอยส์ลิงเกนอยู่ สี่ ประตูต่อสาม แต่ว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องยิงให้ได้อีกถึง สอง ประตู โดยที่เวลานะเหลืออีกเพียงแค่ สาม นาทีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และนาทีที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับแฟรงก์เฟิร์ตยิงประตูขึ้นนำเป็น ห้า ประตูต่อสาม ได้ เวลาเหลืออีกเพียงแค่ สอง นาที ตัดภาพมาที่ไมนซ์นะครับ ตอนนั้นน่ะไม่มีใครสนใจแล้วนะ นักเตะไมนซ์แล้วก็รวมถึงแฟนบอลทุกคนนะครับ เฉลิมฉลองกันสุดเหวี่ยงเลย มันไม่มีใครคาดคิดครับ ว่าเวลาที่เหลืออีกเพียงแค่ สาม นาทีกับ สอง ประตูมันจะเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เขากลับยืนนิ่งๆ ไม่แสดงอาการอะไร เพราะว่าด้วยนิสัยของเขาแล้ว เขาเชื่อในความไม่ยอมแพ้ และถ้าเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตยังไม่จบ เขาไม่สามารถอุ่นใจได้เลย หลังจากที่แฟรงก์เฟิร์ตยิงประตูขึ้นนำห้าประตูต่อสาม อีก สิบห้า วินาทีกำลังจะจบเกมนะ แฟรงก์เฟิร์ตยิงประตูที่ หก ได้สำเร็จนะครับ และมันก็ส่งผลให้ไมนซ์พลาดการเลื่อนชั้นไปอย่างเจ็บปวดนะ นักเตะทุกคนนะครับ รวมถึงแฟนบอลด้วยพากันร้องไห้ ความพยายามครั้งที่สองของพวกเขาแตกสลายลงไปแล้ว และในวันต่อมาที่จัตุรัสกลางเมืองนะ มีแฟนบอลไมนซ์ออกมารวมตัวกันมากกว่า แปดพัน คนเลยนะครับ และเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ออกมาพูดขอบคุณแฟนบอล และพูดจากระตุ้นนักเตะทุกคนว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะลุกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรายังไม่ยอมแพ้ เราจะทำให้มากกว่านี้เพื่อเมืองของเรา เพื่อแฟนบอลของเรา ผมรู้ว่ามีคนจำนวนมากที่พูดว่าไมนซ์มันไม่มีทางทำได้หรอก แต่ผมรู้ว่าคนพวกนั้นกำลังทำพลาดครั้งใหญ่ที่ได้มองข้ามเราไป เราจะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน และซานโดชวาร์นะครับก็ได้ออกมาบอกว่านี่แหละคล็อปโป้ วันนี้คุณได้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาคือนักสู้ ผมนั้นเคยถามเขาว่าเขาไปเอาความเชื่อมั่นที่มากมายแบบนี้มาจากไหน เขาตอบกลับมาแค่ว่า แล้วทางเลือกอื่นมันคืออะไรล่ะ เรายุบสโมสรของพวกเราไม่ได้ มันก็ชัดเจนแล้วว่าเราต้องไปต่อ ในปี สองพันสอง พวกเรานั้นขาดไปเพียงแค่หนึ่งคะแนน ในปี สองพันสาม พวกเราขาดไปเพียงแค่หนึ่งประตู และในปี สองพันสี่ นั่นแหละครับ คุณก็รู้ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อไมนซ์สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาได้สำเร็จนะ ห้าสิบสี่ คะแนนที่ทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมที่ได้เลื่อนชั้นนะครับ แต่ว่ามันก็เพียงพอแล้ว เมืองทั้งเมืองมันแทบระเบิด ผู้คนที่นี่รักปาร์ตี้กันอยู่แล้ว แต่ว่าปาร์ตี้ที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเป็นงานปาร์ตี้ที่ไม่มีใครได้สัมผัสมันมาก่อนในชีวิต ใช่แล้วครับ เพราะว่านี่มันคือครั้งแรกที่พวกเขานั้นได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศ นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาแล้ว เก้าสิบเก้า ปี แต่ว่าไมนซ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ ก็โลดแล่นในบุนเดสลีกาได้เพียงแค่ สาม ปี เมื่อพวกเขาต้องตกชั้นกลับไปสู่บุนเดสลีกาสอง หลังจากจบฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด และเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ ได้ออกมาประกาศต่อหน้าแฟนบอลว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของทุกอย่าง มันไม่มีอะไรต้องสงสัยเลย พวกเราจะรวมพลังกันใหม่ และเราจะกลับมาอีกครั้ง ก็บ่งบอกความเป็นเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ดีเหลือเกินนะ หลายคนนะครับอาจจะเพิ่งมารู้จักเขาในช่วงที่มาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับ บางคนอาจจะรู้จักตอนที่เขาเป็นผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์ แต่ผมเชื่อว่าน้อยคนมากๆนะครับที่จะรู้จักเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่กับไมนซ์ และพอได้อ่านประวัติของเขาตั้งแต่ตอนอยู่กับไมนซ์นะครับ มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย วิธีการพูด การกระตุ้นนักเตะ ความเชื่อมั่น คือทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลย เขาเคยเป็นยังไงตอนนี้เขาก็ยังคงเป็นแบบนั้น และก็สำหรับคลิปต่อไปของเยอร์เก้น คล็อปป์นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับดอร์ทมุนด์ ยังไงถ้าเพื่อนๆฟังแล้วชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ